ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่คืนนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้แมนยูเปิดลิสต์นะฮะ 7 กองกลางเสริมทัพในช่วงปีหน้า บาเรบาและก็แอนเดอร์สันติดโผนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะผมสื่อดังเปิดเผยรายชื่อ 7 กองกลางที่แมนยูเล็งเสริมทัพในช่วงปีหน้านำทัพมาโดยคาร์ลอส บาเรบา เอริช แอนเดอร์สัน และก็อดัม วอชตัน รวมไปถึงแข้งจากทางด้านของบุนเดสลีกาเตรียมที่จะเข้ารังผีแดงในครั้งนี้ โดยแมนยูเองพร้อมที่จะทุ่มเงินกันอีกครั้งเพื่อจะเสริมแดนกลางในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ทั้ง2มิดฟิลด์ไม่ว่าจะเป็นทั้งกาเซมิโร่และก็คอบบี้เมนูมีแววที่จะอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยขณะที่ ESPN สื่อกีฬาดังรายงานข่าวบอกว่าแมนยูลิสต์รายชื่อ 7 กองกลางที่เล็งดึงมาเสริมทัพ โดยรายแรกที่ อีนีออส กลุ่มเจ้าของทีมต้องการมากที่สุดก็คือคาร์ลอส บาเรบา มิดฟิลด์บราตันที่อยากจะได้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว ส่วนอีก2รายที่มีค่าตัวระดับ 100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,400 ล้านบาท เช่นเดียวกับบาเรบาก็คือเอริช แอนเดอร์สัน กองกลางทีมชาติอังกฤษที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้ และก็อดัม วอชตัน มิดฟิลด์คริสตัลพาเลซ ขณะที่ลิสต์รายชื่อที่มีค่าตัวรองลงไปก็คือชูอัลโกเมส และก็อันเดรส 2กองกลางวูฟแฮมตันวันเดอร์ คอนเนอร์ การาเกอร์ ของทางด้านของแอตเลติโกมาดริดที่หวังจะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษ และก็อันเชโร ซิลเลอร์ มิดฟิลด์สตุตการ์ด ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันใครดีใครได้นะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งเจ้าป่านั้นดักแน่นเลยนะว่าบอกว่าจะไม่ขายแอนเดอร์สันในช่วงต้นปีอย่างแน่นอน เมื่องานนี้แฟนผีบอกว่าอะไรวะเมื่อนอตติงแฮมฟอเรสต์มุ่งมั่นที่จะปฏิเสธทุกข้อเสนอสำหรับเอริช แอนเดอร์สันกองกลางทีมชาติอังกฤษในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคม โดยแอนเดอร์สันเองทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ โดยสร้างชื่อให้ตนเองนั้นเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติอังกฤษ และก็กลายมาเป็นหนึ่งในคนที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจที่สุดในพรีเมียร์ลีก ซึ่งแมนยูเป็นหนึ่งในทีมที่เชื่อว่าชื่นชอบแอนเดอร์สันซึ่งก็ย้ายจากทางด้านของนิวคาสเซิลมายังฟอเรสต์ด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ปี 2024 แต่ว่าเจ้าป่านั้นยังคงไม่มีข้อเสนอใดๆ ที่จะดึงดูดใจให้พิจารณาขายแอนเดอร์สันกองกลางฤดูกาลในครั้งนี้ ซึ่งดาวเตะในวัย 23 ปีไม่พลาดในการลงเล่นในลีกแม้แต่เกมเดียวในช่วงซีซั่นนี้ โดยทำได้ 1 ประตูและก็อีก 1 แอสซิสต์จนกลายมาเป็นกำลังสำคัญของโดโน เอสเปริโต ซานโต อังเก้ ปอสเซโกกู และก็ล่าสุดก็เป็นชอนไดเนื่องจากว่าฟอเรสเองนั้นต้องเจอกับพนักของไบรตันช่วงวันอาทิตย์นี้ยังไม่แน่ชัดเลยนะว่าแอนเดอร์สันจะได้ลงเล่นเต็ม 90 นาทีในเกมกับ มันโมในศึกยูโรปาลีกวันพฤหัสบดีในครั้งนี้หรือไม่โดยมอร์แกนคิดไว้จะต้องพลาดเกมนี้เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บแต่ฟอเรสเองก็หวังว่ามันจะไม่ทำให้เขาต้องพลาดกับเกมกับทางด้านของไบรตันในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักก็เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอยู่ๆก็จะเก็บไว้เพราะว่าไม่อยากจะขายช่วงมกราคมนี้ซะอย่างนั้นแต่ว่าคนมันจะรีบใช้อะนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้ดีลพันล้านไม่การันตีเช็คผลงานแข่งค่าตัวแพงพรีเมียร์ลีกคุ้มค่าหรือว่าลงเหว เรียกว่างานนี้เปิดผลงานของบรรดานักเตะค่าตัวสูงบนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่หลายดีลระดับเกิน 75-125 ล้านปอนด์ยังสร้างคำถามเรื่องความคุ้มค่าทั้งกรณีของลิเวอร์พูลเชลซีแมนซิตี้อาร์เซนอลและก็แมนยูนะโดยคำถามที่ถูกหยิบยกขึ้นมาบ่อยครั้งในยุคของตลาดนักเตะเงินสะพัดก็คือบรรดานักเตะค่าตัวระดับพันล้านบาทในพรีเมียร์ลีกประสบความสำเร็จในครั้งนี้จริงหรือไม่ประเด็นนี้ถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งหลังลิเวอร์พูลทุ่มงบในการเสริมทัพไปสูงถึง 415 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ก่อนจะหล่นมาอยู่อันดับที่ 12 แบบเหนือความคาดหมายแม้ว่าจะเปิดซีซั่นอย่างร้อนแรงภายใต้การคุมทัพของอาร์เน่ สล็อตเมื่อช่วง 2 เดือนก่อนก็ตามทีโดยฟลอเรียนเวียตเองค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ 100 ล้านปอนด์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและก็อเล็กซานเดอร์อิซักค่าตัวสถิติของเกาะอังกฤษอยู่ที่ 125 ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลคือ 2 แข้งที่ถูกจับตามากที่สุดทว่าทั้งคู่นั้นกลับยังไม่สามารถที่จะสร้างผลงานตามความคาดหวังโดยเวียดเองยังคงไม่มีประตูหรือว่าแอสซิสต์จาก 11 นัดลีกนะฮะส่วนอีซักเนี่ยยังคงยิงประตูไม่ได้และก็เพิ่มเพียงแค่ 1 แอสซิสต์เท่านั้นแม้ว่าจะเร็วเกินไปที่ตัดสินแต่เมื่อย้อนดูดีลค่าตัวสูงในอดีตภาพรวมก็สะท้อนชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่ทุกดีลนั้นจะคุ้มค่าตามตัวเลขที่จ่ายไปโดยมาดูกันที่เชลซีกันก่อนนะโดยเอนโช เฟอร์นันเดสจำนวน 106 ล้านปอนด์และมอยเซส ไกเซโดจำนวน 100 ล้านปอนด์ทั้งคู่ถูกดึงมาในปี 2023 ภายใต้โปรเจกต์สร้างทีมใหม่ของเชลซีโดยเอนโชเข้ามาหลังจากที่คว้าแชมป์โลกกับอาร์เจนส่วนไกเซโดถูกปาดตัวจากลิเวอร์พูลก่อนที่จะปิดดีลแม้ว่าจะพาทีมคว้าคอนเฟอเรนซ์ลีกและก็คลับเวิลด์คัพแต่ผลงานในลีกจบอันดับที่ 6 และก็อันดับที่ 4 ใน 2 ซีซั่นหลังยังคงห่างไกลคำว่าประสบความสำเร็จเต็มรูปแบบทั้งเพราะว่าทั้งคู่นั้นยังคงเป็นตัวหลักและก็มีเวลาพิสูจน์กันอีกเยอะ ต่อมาจะเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้แจ็คกิริชจำนวน 100 ล้านปอนด์กิริชนั้นคว้าแทบทุกแชมป์กับซิตี้แล้วแต่กลับไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มระดับเดียวกับสมัยอยู่แอสตันวิลล่าตัวเลขประตูเดียวแอสซิสต์ลดลงอย่างเห็นได้ชัดและการมาของเจเรมี่โดกูในปี 2023 คือสัญญาชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนระยะยาวก่อนถูกปล่อยให้กับเอเวอร์ตันยืมตัวในช่วงซีซั่นนี้ เรียกว่างานนี้กลางๆนะผมไม่ใช่ล้มเหลวแต่ว่าไม่ถึงเป้าที่คาดหวังเอาไว้ต่อมาก็จะเป็นอาร์เซนอล ก็ดีแคนไรท์จำนวน100ล้านปอนด์ไลท์เองนั้นก็ยกระดับแดนกลางของอาร์เซนอลอย่างชัดเจนกลายเป็น key man ทั้งเกมรับและก็เกมรุกและก็เป็นตัวจริงของทีมชาติอังกฤษแบบที่ไร้ข้อกังขาแม้ว่ามีเพียงแค่คอมมูนิตี้ชิลด์เป็นเกียรติยศเดียวตั้งแต่มาอยู่กับทีมในครั้งนี้ก็ตามที ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของฝั่งโรเมลู ลูกากู 97.5 ล้านปอนด์โดยการกลับมาสู่เชลซีในปี 2021 พร้อมกับความหวังมหาศาลหลังยิงไปทั้งสิ้น 64 ประตูจาก 95 นัดกับอินเตอร์แต่ฟอร์มตกฮวบฮาบยิงได้แค่ 15 ประตูกับอีก 44 นัดรวมทุกรายการก่อนจะถูกปล่อยยืมและก็ย้ายออกถาวรในปี 2024 ต่อมากับแมนยู ปอลป๊อกบา 89 ล้านปอนด์โดยเขาคนนั้นกลับมาด้วยสถิติค่าตัวแพงที่สุดในยุคนั้นแต่ว่าไม่อาจจะพาแมนยูนั้นกลับสู่ความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้แม้เคยติดทีมยอดเยี่ยม PFA ปี 2018 มาแล้วแต่ผลงานรวมแล้วยังต่ำกว่าความคาดหวังอย่างชัดเจนในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นแอนโทนี 82 ล้านปอนด์ถูกดึงมาจากคณะของอาแจ็คจามเจ้านายเอริกเทนฮากเพื่อที่จะยกระดับเกมรุกในการสร้างสรรค์แต่ว่ากลับทำได้เพียงแค่ 5 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกก่อนจะถูกปล่อยตัวไปที่เรอัลเบติสซึ่งกลับทำผลงานได้ดีแบบคนละคนกันเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นทางของแฮร์รี่แม็กไกวร์ จำนวน 80 ล้านปอนด์โดยกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกไม่เคยติดทีมยอดเยี่ยม PFA และก็พาแมนยูนั้นได้คว้าเพียงแค่คาราบาวคัพกับ FA คัพและก็ถูกปลดจากตำแหน่งกัปตันทีมทันทีและก็ไม่เคยลงเล่นเกินครึ่งในแต่ละฤดูกาลนับตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมา ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของฝั่งโรเมลู ลูกากู 75 ล้านปอนด์แม้จะยิงบรกันแล้ว 27 ประตูในปีแรกแต่ผลงานก็จมหายหลังจากนั้นแมนยูก็ไม่ได้แชมป์ใดๆตลอด 2 ปีเรื่องดีที่พอมีก็คือถูกขายออกในราคาใกล้เคียงกับต้นทุนในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงนักเตะค่าตัวแพงกับลีกใหญ่ของยุโรปนะฮะทั้ง 4 ลีกดูแล้วเนี่ยแมนยูก็ค่อนข้างที่จะจุกสุดเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงปูดเมื่อจานดูเซเยสเตรียมจะย้ายซบโรม่าในครั้งนี้เต็มที่แล้วโดยโจชัวเซอร์ซีกองหน้าของฝั่งแมนยูนั้นตกลงจะย้ายไปร่วมทีมโรม่าในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมตามการรายงานข่าวจากอิตาลีดาวเตะในวัย 24 ปีเซ็นสัญญากับทางด้านของแมนยูด้วยค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์จากโบโลญญาเมื่อปีที่แล้วแต่ทำได้เพียงแค่ 7 ประตูจากการลงสนาม 49 นัดในฤดูกาลแรกในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในฤดูกาลนี้เซอร์ซีเองนั้นไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเลยจนกระทั่งเกมล่าสุดที่พ่ายต่อทางด้านของเอเวอร์ตัน 1-0 ในบ้านเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและก่อนหน้ารายนี้ก็กำลังพิจารณาตัวเลือกต่างๆก่อนตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมจะมาถึงซึ่งกาเดซ่า เดโรสปอร์ตรายงานข่าวบอกว่าแมนยูนั้นตัดสินใจปล่อยตัวเซอร์ซีช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่จะถึงนี้และโรม่าเองก็ได้ยื่นข้อเสนอยืมตัวกองหน้าชาวดัตช์รายนี้ไปแล้วซึ่งรวมไปถึงเงื่อนไขในการซื้อขาดหากพวกเขาผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้โดยการรายงานข่าวยังระบุอีกว่าเซอร์ซีตอบตกลงที่จะร่วมทีมโรม่าแล้วเนื่องจากว่าเขากระตือรือร้นที่จะร่วมงานกับทางของจานพิเอโร กราสเปรินีที่ต้องเซ็นสัญญากับเขาในสมัยที่คุมทีมอตาลันตาในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ